ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ของไลฟ์ไลฟ์สดในช่วงนี้นะครับ ก็มาถึงช่วงของผมแล้วนะครับ เขาเรียกว่าช่วงคิดแบบผู้นำสไตล์ยูมิพัฒน์นะครับ คิดแบบผู้นำสไตล์ยูมิพัฒน์แล้วก็ผ่านมาหลาย ๆ ช่วงนะครับ ผ่านมาหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาคุยในเรื่องของไลฟ์สดนะครับ ผู้นำเงินล้านแต่ละท่านพูดมาตั้งแต่เรื่องของตัวสินค้า เรื่องของแรงบันดาลใจเยอะแยะมากมายในวันนี้นะครับ ก็มาถึงสำหรับตัวผมวันนี้นะครับ คนที่จะทำธุรกิจ ของยูมิพัฒน์ได้เนี่ยนะครับ แต่ก่อนอื่นท่านต้องกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งหัวใจรัวๆมาให้พวกเราเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนที่พูด คนเดียวนะครับเออตอนนี้มันพูดคนเดียวนั้นเนี่ยนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ถนัดนะครับ แต่ผมเนี่ยพูดได้ทุกเรื่องครับ โอเคนะครับ มาในเรื่องราวของเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับ ความคิดคิดแบบผู้นำ จริงๆแล้วนะครับ มันมีหัวข้อเยอะแยะมากมายนะครับ ใน หนังสือก็มีในตามเขาเรียกว่าสื่อต่างๆนะครับ ภาวะผู้นำเป็นยังไงต้องขยันกระตือรือร้นมีวิสัยทัศน์อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับการเป็นผู้นำแต่ที่ยูมิพัฒน์นี้นะครับ ผมได้ทำงานร่วมกับบริษัทยูมิพัฒน์มาสามปี แล้วอยู่ในวงการธุรกิจนี้มาสิบห้าปีนะครับ สรุป ทั้งหมดทั้งสิ้นที่ทำมาเนี่ยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าความคิดแบบผู้นำที่ทำธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจ Network Marketing นะครับ โดยเฉพาะบริษัทยูมิพัฒน์เรานะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ แนวคิดอันดับที่หนึ่งที่ท่านต้องมีแนวคิดเลยนะครับ เขาเรียกว่าแนวคิดของการเรียนรู้ ท่านต้องเรียนรู้เรื่องระบบของบริษัทยูมิพัฒน์นะครับ เรื่องของแผนรายได้ หรือแผนการตลาดนะครับ เรื่องของสินค้านะครับ จนเข้าใจ ผมใช้คำว่าเรียนรู้จนเข้าใจ ฝึกฝนเรียนรู้จนเข้าใจครับ จนเข้าใจเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะไปข้อสองครับ แนวคิดข้อที่สองคือเรื่องของการสามารถที่จะถ่ายทอด และบอกต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ เรื่องของสินค้า เรื่องของแผนรายได้ของบริษัทยูมิพัฒน์ทุกเรื่องนะครับ เกี่ยวกับบริษัทยูมิพัฒน์ท่านต้องสามารถบอกต่อคนอื่นได้ ถ่ายทอดได้ให้กับทีมงานท่านได้นะครับอ่านี่คือแนวคิดที่หนึ่งกับแนวคิดที่สองข้อที่สองท่านมาตามดูกันครับว่าข้อที่สามคืออะไรครับ ข้อที่สามเนี่ยผมใช้คำอย่างนี้ว่า อ่า ให้คุณเนี่ยครับเข้าใจคน ให้เป็นคนเข้าใจคนครับ เมื่อท่านมาทำธุรกิจ ในบริษัทยูมิพัฒน์เนี่ยครับสิ่งสำคัญที่สุดท่านต้องเข้าใจคน เข้าใจว่าคนเขาต้องการอะไรอยากได้อะไรนะครับเราก็ ให้ให้สิ่งนั้นกับเขานะครับ ข้อที่สี่เป็นคนดีนะครับข้อที่สี่นี้แนวคิดที่จะเป็นผู้นำต้นแบบหรือเป็นผู้นำที่บริษัทยูมิพัฒน์ท่านต้องอย่าลืมนะครับท่านต้องเป็นคนดี คนดีทำไม่ยากครับการเป็นคนดีทำง่ายๆทำแค่สองเรื่องเท่านั้นคนดีในบริษัทยูมิพัฒน์เขาทำกันแค่นี้ครับหนึ่ง เป็นผู้เสียสละครับเป็นผู้ให้นั่นเองนะครับเสียสละ ยอม อ่า เขาเรียกว่าให้คนอื่นได้เปรียบและเราเสียเปรียบเขานะครับ ให้คนอื่นเขาได้เปรียบแล้วเรา เรายอมเสียเปรียบนะครับทุกคนจะมองว่าเราเป็นคนดีทำง่ายๆเท่านี้นะครับไม่ต้องไปนั่งจำศีลภาวนาโอ้ยมันยุ่งยากนะครับมันต้องทำแค่นี้พอนะครับทำยังไงก็ได้ให้คนอื่นเขาได้เปรียบแล้วเราเสียเปรียบจะเป็นคนดีได้อย่างง่ายดายนะครับในโลกของธุรกิจเครือข่าย บางคนนะครับ ก็พลาดข้อนี้แหละนะครับที่คุณเข้ามาทำธุรกิจนะครับแล้วคุณไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณไม่ได้เป็นเป็นผู้ให้และเป็นไม่ยอมเสียเปรียบใครเลยนะครับก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้นะครับอ่ะข้อสุดท้ายเลยนะครับที่ผมให้คือ คนที่จะเป็นผู้นำได้นะครับคุณต้องให้เวลากับธุรกิจ ยูมิพัฒน์นี้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้หมายความว่าคุณต้องให้ทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงหรืออะไรแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความหมายก็หมายความว่าคุณต้องเต็มที่ในขณะที่คุณทำธุรกิจนี้นะครับนี่แหละครับถ้ารวมทั้งหมดห้าข้อนี้ถ้าท่านฝึกฝนจนเป็นคุณสมบัติของท่านท่านก็จะกลายเป็นผู้นำของบริษัทยูมิพัฒน์เรา แต่ในเรื่องราวของภาวะผู้นำที่เขาเขียนกันในหนังสือมันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ผมไม่ได้เอามาพูดตรงนี้ผมพูดถึงว่าถ้าท่านจะทำธุรกิจยูมิพัฒน์คุณสมบัติผู้นำที่ผมมีในบริษัทยูมิพัฒน์เลยคือผมเป็นเช่นนี้นะครับอ่ะก่อนที่ผมจะจบผมจะแถมนะครับแนวคิดหลักการบริหารให้แก่ท่านซึ่งแนวคิดนี้นะครับเป็นนักบริหารได้ท่านต้องมีแนวคิดนี้เลยสามแนวนี้นะครับ ถ้าท่านทำจนชำนาญในสิ่งที่ผมพูดท่านจะกลายเป็นนักบริหารนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ นักบริหารระดับปริญญาโทปริญญาเอกเขาเรียนกันนะครับแต่ผมจะมาถ่ายทอดให้พี่ๆฟังดูให้รู้เลยนะครับว่าการเป็นนักบริหารที่ดีท่านต้องมีอยู่สามข้อครับข้อที่หนึ่งท่านต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ถ้าท่านไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยไม่มีทางนะครับที่ท่านจะเป็นนักบริหารได้ นักบริหารที่ดีเนี่ยต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้าคนง่ายนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเข้าหาคนง่าย ทำอะไรง่ายๆนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหยิงมันไม่ได้นะครับการที่จะเป็นนักบริหารที่ดีท่านต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ข้อที่สอง ท่านต้องมีเขาเรียกว่าวาจา พูดจูงใจคนได้ พูดทำให้คนคล้อยตาม พูดทำให้คนปฏิบัติตามพูดให้คนเชื่อถือได้นะครับนี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามท่านต้องมีแผนงานนะครับมีแผนงาน หนึ่งเดือนทำอะไรสองเดือนทำอะไรสามเดือนทำอะไรหนึ่งปีทำอะไรอย่างนี้ครับระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอย่างเงี้ยนะครับต้องมีแผนงานประมาณนี้อันนี้ผมพูดให้คร่าวๆก่อนนะครับว่า คนที่จะเป็นนักบริหารได้ท่านต้องทำสามเรื่องนี้จนเชี่ยวชาญจนชำนาญแล้วก็เกิดผลกับชีวิตของท่านนะครับโอเคนะครับก็นี่ในเรื่องราวของกระบวนการคิด ที่จะทำธุรกิจยูมิพัฒน์ให้ประสบความสำเร็จผมได้รวบรวมไว้หมดแล้วนะครับว่ามันมีแค่ห้าข้อนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งคนที่จะเข้ามาท่านต้องเรียนรู้ให้เก่ง แล้วก็ถ่ายทอดให้เป็นนะครับแล้วก็ดูคนเข้าใจคนนะครับแล้วก็เป็นคนดีแล้วที่สำคัญที่สุดท่านต้องให้เวลากับงานนี้อย่างเพียงพอ นะครับก็อยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ ผมก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสวัสดีครับ